ตรงจุดนี้คือจุดที่บริเวณที่หลวงปู่มั่น ธุดงค์ขึ้นมาและเจอ ชะเง้มผา ที่เป็นถ้ำตรงนี้ท่านได้มานั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาปฏิบัติธรรม ที่จุดนี้ โอ้สุดยอดเลยด้านในพระอุโบสถ เดี๋ยวซูมให้เพื่อนๆเห็นครับผม สวยมากครับ พระประธานด้านหลัง สีทองสว่างไสว นนท์มาแล้วครับวันนี้ผ่านมาทางนครนายกครับผม อ่ามาที่วัดถ้ำสาริกาครับผม วัดนี้ในประวัติแล้วหลวงปู่มั่นเคยมาปฏิบัติ ภาวนาสมัยหลวงปู่ท่านเดินธุดงค์มาผ่านมาทาง เมืองนครนายกหรือผ่านมาทางดงพญาเย็นนะครับ นี่คือซุ้มทางเข้าวัดถ้ำสาริกาเดี๋ยวเราไปชมความสวยงามของถ้ำสาริกาที่หลวงปู่มั่นปุริภูริทัตโตท่านเคยมาปฏิบัติภาวนากันครับผม จอดรถด้านขวาหน้าวัดได้ครับหรือว่าทางด้านลานด้านบนนู่นเลยครับ ตรงนี้เป็นบริเวณที่จะเดินขึ้นไปถ้ำ เดี๋ยวเรา พาเพื่อนๆเดินขึ้นไปรับชมด้านบนถ้ำกันไปกันเลยครับ โอ้เป็นทางขึ้นเขาค่อนข้างชันเหมือนกัน ทางซ้ายมือตรงนู้นมี ซุ้มของพ่อค้าแม่ค้า ที่มาขายของพื้นบ้านนะครับผม บรรยากาศนี่ก็คือ เป็นภูเขา ร่มรื่นมากครับเดี๋ยวให้เพื่อนโอ้โหต้นขนุนต้นนี้ โอ้แต่ทำไมขนุนสูงมากไม่เคยเห็นขนุนสูงขนาดนี้เลยครับผม โอ้ต้นไม้แข่งกันโตเพราะเป็นพื้นที่ของเป็นภูเป็นภูเขานั่นเอง นี่ครับขนุนไม่ทราบว่าพันธุ์อะไร ดกเลย อ่านั้นเป็นร้านค้าของ ชาวบ้านท้องถิ่น ไปกันต่อเลยครับ จากระยะทางตรงนี้ก็ ราวๆร้อยเมตร ก็จะเจอ อ่า ผมสี่หน้าครับผม เดี๋ยวมองย้อนกลับไป แค่ร้อยกว่าเมตรก็เริ่มเหนื่อยแล้วครับผม อ่าที่เดินขึ้นมาเมื่อกี้ครับ ไปครับไปกันต่อเลย โอ้ เดินขึ้นมาสักประมาณหนึ่งร้อยเมตร จะเจอศาลาอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นบริเวณสามแยก โหเริ่มเมื่อยตึงขาแล้ว อ๋อ น่าจะเป็นรูปปั้นหรือรูปเหมือนหลวงปู่มั่น เดี๋ยวเราไปกราบสักการะกันครับ โอ้ เป็นรูปหลวงปู่มั่นจริงๆ เข้าไปกราบสักการะด้านในกัน ก่อนขึ้นไปบนถ้ำนะครับ เดินขึ้นมาสักประมาณหนึ่งร้อยเมตร เห็นนั่นเลยครับ นี่ทางเดินขึ้นไปถ้ำเดี๋ยวไปกันต่อครับผม ไปกันต่อเลยครับ มาชมวัดถ้ำสาริกา มีป้ายบอกทาง เดินตรงขึ้นไปทางซ้ายมือนี่เลย ถ้ำหลวงปู่มั่นเคยมาปฏิบัติธรรมครับผม ไปกันเลยครับโอ้ เดินขึ้นมา เอ้ย สักได้หนึ่งเหนื่อยเลยครับผม เจอจุดแรกตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย เห็นทางขึ้นถ้ำทางด้านนู้นเลย แต่เดี๋ยวมีจุดแรกจุดพัก ไปพักกันก่อน นี่เลยครับโอ้ ด้านในถ้ำเป็นถ้ำของพ่อปู่ฤาษีครับผม มากราบสักการะองค์พระพุทธรูปด้านใน แล้วก็พ่อปู่ฤาษีครับ พ่อปู่ฤาษีสอนเทพครับผม ไปกราบพระสักแป๊บนึงครับผม กราบพ่อปู่ฤาษีกับองค์พระที่จุดแรกแล้วเดินขึ้นไปชมถ้ำด้านบนกันต่อเลยครับ นี่เมื่อกี้ที่เดินขึ้นมาครับผม ไปกันต่อเลย โอ้ย ด้านบนมีจุดพักอยู่หลายจุดอยู่ครับผม มีศาลา เออ นี่เลย จุดพักอีกจุดหนึ่งเมื่อเดินขึ้นมา มองย้อนกลับไปครับผม ไปกันต่อครับผม ตรงนี้เหมือนมีต้นไม้ใหญ่ เคยล้มลงเป็นเนินหินครับ ไปกันต่อเลยด้านบนมีเจ้าแม่กวนอิมครับ หน้าตรงมาถึงบริเวณปากทางเข้าถ้ำแล้ว นี่ด้านบนถ้ำครับผม พอเป็นจุดพักกึ่งกลาง อ๋อ ยังไม่ถึง มีทางขึ้นไปต่ออีก ตรงนี้เขียนว่าทางขึ้นโบสถ์ครับ นั่นเลย นี้เป็นจุดกึ่งกลางเมื่อเดินขึ้นมาครับ เป็นศาลาหินอ่อน ตรงจุดนี้คือจุดที่บริเวณที่หลวงปู่มั่น ธุดงค์ขึ้นมาและเจอ ชะเง้มผา ที่เป็นถ้ำตรงนี้ท่านได้มานั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาปฏิบัติธรรม ที่จุดนี้ครับผม นี่เลยครับ เย็นมากครับ แต่ตอนช่วงที่หลวงปู่มาก็คือสภาพมีแต่ถ้ำมีแต่พระชะเง้มผามีแต่ผนังถ้ำครับผม ปัจจุบันทางวัด ได้ทำเป็นศาลาการประเรียน เพื่อให้พี่น้องที่มีจิตศรัทธาขึ้นมาเยี่ยมชมขึ้นมากราบสักการะ ทางด้านบนกันได้สะดวกครับ เดี๋ยวเราขึ้นไป ทางด้านบนชมพระอุโบสถ ตรงนี้เลยครับ ไปชมพระอุโบสถด้านบนกัน บรรยากาศด้านบนที่เป็น ที่พักสงฆ์ครับผมเป็นกุฏินั่นเอง ด้านหลัง เป็นภูเขามีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมอยู่ครับ โอ้บรรยากาศ วิเวกมากเลย ไปกันต่อเลยครับ โอ้ พระพุทธรูปเยอะมากเลยทางบ้านด้านหลัง เดี๋ยวมองย้อนกลับไปให้เพื่อนๆเห็นมุม ที่เราเดินขึ้นมาเมื่อกี้ครับผม ความสูงก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร พื้นปกติ มีองค์พระพุทธชินราชองค์ใหญ่ ดูน่าสักการะเกรงขามมากเลยครับผม ท่านใดผ่านมาทางสระบุรี ต้องแวะมาเลยครับ วัดถ้ำสาริกา พาเพื่อนๆเดินรับชมโดยรอบครับผม สวยมากครับ ทางด้านบนเป็นพระอุโบสถเดี๋ยว ถ้าพระอุโบสถเปิดแล้วเข้าไป รับชมด้านในกัน นี่ขึ้นมาอยู่บนยอดเขาแล้วครับ บริเวณยอดถ้ำ มีพระพุทธรูปเป็นจำนวนมากเลย ที่พี่น้องที่มีจิตศรัทธานำขึ้นมา ประดิษฐานไว้ทางด้านบนครับผม อืม พระสำริดลมดำดูขลังดูศักดิ์สิทธิ์มาก ที่วัดถ้ำสาริกาครับ ไปรับชมพระอุโบสถด้านบนกันต่อเลยครับ พ่อหมอชีวกกมลพัฒน์ครับผม นี่เป็น พระพุทธเจ้าชนะมาร สมเด็จพุทธจารย์โตครับ รูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งเท่าองค์จริง นี่เลยครับ พระอุโบสถ บริเวณนี้เป็นกุฏิ พักเป็นที่พักสงฆ์ครับผม โอ้โห อยู่บนยอดเขา ต้นไม้ร่มรื่นเย็นมากเลยครับผม บรรยากาศดีเลย น่าบำเพ็ญเพียรภาวนา ไปครับ ไปรับชมด้านบนพระอุโบสถกัน เดินขึ้นมาอีกประมาณ ยี่สิบ เมตรครับ ก็ชันระดับหนึ่งเลย เดี๋ยวมองย้อนหลังให้เพื่อนๆเห็น อ้าว น้องญี่ปุ่นก็มาวัดถ้ำสาริกา บรรยากาศดีมากเลยครับ โอ้ พระอุโบสถเปิดครับผม เดี๋ยวเราไปกราบสักการะองค์พระประธานด้านในพระอุโบสถกัน ที่วัดถ้ำสาริกาครับครับผม วัดที่เป็นตำนานที่หลวงปู่มั่นเดินทาง จากทางภาคอีสานผ่านมาทางดงพญาเย็น แล้วมาพักปฏิบัติธรรม ที่บริเวณถ้ำ สาริกาแห่งนี้ครับผม โบสถ์อยู่บนยอดเขาเลยครับ ก่อนเข้าไปรับชมพระประธานด้านในพระอุโบสถพาเพื่อนๆเดิน ชมโดยรอบพระอุโบสถด้านนอกก่อนนะครับ ด้านขวาครับผม ด้านซ้าย มีหอระฆังบริเวณด้านหน้าพระอุโบสถนั่นเอง ด้านหน้ามีองค์พระเสมาครับ มีลูกนิมิตอยู่ สวยมากเลยครับ ด้านบนอันนี้ ทางด้านขวาขององค์พระอุโบสถครับ จะเห็นว่าด้านหลังเป็นภูเขา พระอุโบสถตั้งอยู่บนยอดเขาเลย สวยมากครับ ร่มรื่นเลยครับ ไปรับชมด้านในกันต่อครับผม อันนี้คือบริเวณทางเข้าพระอุโบสถครับ ตรงเสมาตรงกลางนั่นเอง ถึงด้านหน้าพระอุโบสถแล้ว มีมุ้งลวดอยู่เปิดเข้าไปเลยครับผม โอ้ด้านในโบสถ์สวยมากครับ โอ้สุดยอดเลย ด้านในพระอุโบสถ เดี๋ยวซูมให้เพื่อนๆเห็นครับผม สวยมากครับ พระประธานด้านหลัง สีทอง สว่างไสว แต่เพื่อนๆเห็นโดยรอบมีอาสนะสำหรับพระ ยกระดับขึ้นมาครับผม จิตรกรรมฝาผนัง เป็นรูปเทวดา มาเคารพสักการะ องค์พระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ สวยมากเลยครับผม นี่คือบริเวณประตูทางเข้าที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้ครับ เป็นสวรรค์ชั้นต่างๆ โอ้สวยมากเลย ลงรักปิดทองที่ด้านผนังโบสถ์สวยเลยครับ ซูมให้เพื่อนๆเห็นใกล้ๆเลย ลงรักปิดทองสวยมาก กลับมาที่ตรงบริเวณตรงกลางพระประธานด้านในพระอุโบสถครับ โอ้ Amazing Thailand อีกวัดหนึ่งเลยครับผม สวยมากภายในพระอุโบสถ ท่านใดผ่านมาทางนครนายกสระบุรีมีโอกาส ต้องแวะมากราบสักการะพระประธานทางด้านในเลยครับผม สวยไม่มีที่ติเลยครับ น้ำเปล่าเย็นๆจากทางวัดถ้ำสาริกาครับผม ผลิตขึ้นมา เพื่อรองรับเพื่อนๆมาขึ้นถ้ำแล้วลงมาหิว สามารถมารับบริจาคได้ ช่วยวัดทำบุญด้วยครับผม